สวยมากเลยทุกคน บรรยากาศคือดีมาก นั้นจะเป็นเรือที่เราจะไปล่องเรือนะคะ อ่ะ ไป สวัสดีจากสวีเดนค่ะทุกคน จะบอกว่าวันนี้สวีเดนอากาศดีมากในรอบสัปดาห์นะคะ ปกติฝนจะตกช่วงนี้ในช่วงมีนาเนาะ วันนี้ก็คือแดดออกแล้วก็อากาศดีไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราจะพาคุณยายเราจะพาคุณยายมาล่องเรือสต็อกโฮล์มทัวร์ค่ะ Stockholm Winter Boat tour อ่ะดูสมาชิกกันก่อนวันนี้มีใครกันบ้าง <laughs> นี่ <laughs> สมาชิกป๊าป๊า <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ แม่แอน คุณยาย <laughs> คุณยาย นู่นเด็กๆ อันนี้ป๊าป๊ามิเกลแล้วก็เด็กๆสองคนค่ะ <laughs> อย่างนี้เอ้ามาสิ ดูจะวันนี้จะไปไหนวันนี้บอกสิ
เรือ
จะไปล่องเรือค่ะน้องชัยจะไปไหน
ไม่รู้
<laughs> ไปไหนก็ไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวพาไปวันนี้บรรยากาศดีมากทุกคน ให้ดูข้างหลัง ตอนนี้เราเดินผ่านที่ King Garden นะคะ นะคะ King Garden คือสวนพระราชา บรรยากาศรอบๆ
เรือ
ให้ดูให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้ก็คือโอ้โหสถาปัตยกรรมตึกคือดีงาม ตึก ตึกรามบ้านช่องดีมาก <laughs> คนน้อยคนน้อย นี่เราเห็นค่ะ นี่ท่าเรือข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวไปขึ้นเรือกัน ตรงนี้สวยมากเลย ตึกรามบ้านช่องตรงนี้สวยมากเลยทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เป็นเลนจักรยาน แล้วตรงนี้ค่ะ Grand Hotel ค่ะ ตรงข้ามท่าเรือก็อยู่ตรงข้ามกับ Grand Hotel เลยนะคะ อืมฝั่งตรงนู้นก็จะเป็น Royal Palace ค่ะ ที่เรามามหาราชวังค่ะ อ่าไปกัน สวยมากเลยทุกคน บรรยากาศคือดีมาก นั้นจะเป็นเรือที่เราจะไปล่องเรือนะคะ อ่ะ ไป โอ้ยบรรยากาศ บรรยากาศวันนี้คือดีงามสุดๆ นี่ค่ะ อากาศดีด้วย ก่อนเรือจะออกวันนี้เราก็มานี่นะคะ มาซื้อเครื่องดื่มเบียร์ไวน์อะไรว่ากันไป อันนี้เป็นด้านล่างโซนด้านล่างที่เข้ามานะคะ
One we often see.
เรือออก แล้วค่ะ
Sea, the sea, in sea. So now we are in the Baltic, and in this uh, uh, bay that we now left,
อันนี้เป็นด้านในเรือที่เป็นโซนของ resort นะคะ
this has been the center of the naval bases from, on the right-hand side, from sixteen forty-nine
ร้านอาหาร มีไกด์ ด้วย ไกด์ภาษาอังกฤษให้
until nineteen sixty-nine, on the left-hand of Vasa, the most visited museum in Scandinavia.
เราด้วยค่ะ ข้างข้างหน้าที่เราเห็นจะเป็นสวนสนุก
Have the biggest island on the left-hand side.
กอนาลุนนะคะ
We Stockholm is built on fourteen islands.
นี่สวนสนุกกอนาลุน
This is the biggest one, Södermalm.
อ่ะดูใกล้ๆหน่อย คน นี่
Söder is south, Malm is all.
โอ้โหแล้วเนี่ยเรือ
And I'll tell you more about this island uh, in a while.
ดู บรรยากาศ เรื่อยๆ ที่ ล่องเรือ
People started to move out to this into the water.
ตรงนี้นะคะเป็น
Ha
Royal Palace ค่ะสวย
ha. But she came up again, the queen, and she left Sweden for Rome and also converted into Catholicism.
มากเลย ดูซูมใกล้ๆ นี่ เป็น The Royal Palace Sweden The Royal Palace of Sweden นะคะ
This connection between these two events is my interpretation, so you don't have to believe me.
นี่ โอเค
And you have a church on the left, no longer a church. Since two thousand, it's a center for choirs and going on trade trips to Australia with wheat.
ตึก สวยมากเลย ตึกแบบเนี้ย เออ Old Town
Later called G F Kennedy and bought by the Marines in Sweden in nineteen fifteen, used as a school ship between nineteen twenty-four to thirty-six before it became a youth hostel in philosophy at four or five o'clock in the morning, the crazy queen.
นี่เป็นโซนข้างในก็จะเป็น Old Town สวยสวยสวย นี่ตึกตรงนี้ที่เราเคยไปน่าจะเป็นแถวท่าเรือตรงสลู เซนนะคะ นี่
So he got pneumonia,
นี่ตรงนี้ แบบจุดชม
the poor cat, and died here in sixteen fifty,
วิวอีกที่หนึ่ง นะคะเนี่ย โอเค
the poor cat.
นี่แบบนี้นี่ไกลเลยนี่จุดชมวิวอีกที่หนึ่ง
So even if we have not had many things how to navigate.
อันนี้เป็นเรือใหญ่นะคะ
And the cliffs here are very steep, and this is because when they started to build ships here, they needed more space.
นี่เรือ ใหญ่ ที่แบบ ไปเที่ยว อาจจะ แบบ ไปล่องไกล
So they blow away.
หน่อยเรือสำราญใหญ่
You can see some Siljan Island Viking.
นี่อันนี้เรือสำราญไวกิ้งไลน์ค่ะลำใหญ่มาก
And on the left we have, first of all, we have the island with a giraffe. This the mill, when it was no longer used as a mill, was used by the Royal Dramatic Theatre and the Royal Opera House.
นี่สวยมากเลยค่ะ
I don't have a handkerchief, I'm sorry. Uh, hello, Gustav. This is, his name is Gustav on Gustavsberg seven. That's
นี้เรา กำลังผ่าน
when we come up on the right, we will see a parking lot,
กรณรุนนะคะกรณรุ นก็คือ
and they will expand out to this parking lot,
เอ่อสวน สนุกที่ใหญ่แล้วก็ดังที่สต็อกโฮล์มนะคะ
building several new
นี่แต่ช่วงนี้เขาปิด
things
เขาปิด
used in amusement park.
ช่วง winter นะคะ
Among them, uh,
เดี๋ยวหน้า ร้อน summer ก็จะเปิดอีกทีค่ะ
according to what I heard, uh, a roller coaster of some thirty meters high or something like that.
นี่หน้าร้อน ก็จะเปิดแบบเครื่อง เล่นหวาดเสียวชิงช้าอย่าง เงี้ย
So this will become bigger than it is today.
คนก็จะ เต็มเลย แต่ ช่วงนี้ก็คือปิดหน้าหนาว อ่าอันนี้สวยสวย นี่ เคยนั่งเนี่ยเปิ้ลก็เคยเล่นกันนะเลินสวยสวยอ่ะ ได้วิวหมดเลยนะเนี่ย โอ้ว้าว เนี่ย
The sun will actually shine on us to Greece.
เนี่ยอันสีม่วงๆเนี่ยเปิ้ลก็เคยขึ้นแล้ว เนี่ย
The coldest day since eighteen eighty-eight.
ไอ้ม่วงๆอ่ะไอ้สีม่วงๆเนี่ยเคยขึ้นเนี่ย อันนี้อันนี้เทียบท่า
So this is better.
ยูกอร์เด้นเทียบท่าเรือถ้าเรานั่งเรือมา
We have now several having built the best warship in the world,
นี่ก็ เป็นเรือรบเก่า อันนี้เป็น ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์วาซา มิวเซียมนะคะ
only being the best warship in the world for one thousand five hundred meters
นี่ข้างใน เป็นเรือรบเก่า สามร้อยกว่า
before it sank.
เอ่อที่จมลงในน้ำสามร้อยกว่าปีแล้วนะคะ
So they cut off the masts already in sixteen twenty-eight.
ข้างหลังก็จะเป็นอาคาร
Inside this museum, you have this impressive, uh, this ship, the only
ของ Nordic Museum พิพิธภัณฑ์นอร์ดิกนะ คะ อ่า
Seventeenth ship,
นี่สวย
the seventeenth century ship being Grand Hotel.
ๆนี่เรากำลังจะ
I have an old photo I've seen with Ingrid Bergman and her son Roberto Rossellini
กลับแล้วค่ะ เข้าท่าเรือตรงโซน นี้ก็จะเป็นร้านอาหารต่างๆท่าเรือต่างๆอาคารสไตล์ยุโรป
there as the father,
ต่างๆ คือสวยมาก เลย
show where she's shown.